Good morning และสวัสดีตอนเช้าค่ะ นี่พี่น้อง เราจะมาทำน้ำพริกนะจ๊ะ น้ำพริกกากหมูแคบหมูนะคะนี่ การหั่นหอมก็เป็นไปด้วยดีนะคะทั้งหัวทั้งเห็ด ไอ้หนุ่มหมวกกันน็อก นี่ค่ะ <laughs> ข้างหลังกระหยอกก็มาไปนะคะนี่ หั่นของเสร็จแล้วนี่ค่ะ น้องชายดิฉันกับมาซอยดิฉัน ทอดหมูนะคะ นี่พี่น้องไปชมกันเลย อันนี้ก็จะเป็นการเจียวกระเทียมนะคะ แล้วนี่หมูของเรานะคะ สีสวยมากพี่น้อง และก็ถึงขั้นตอนการคลุกนะคะ เทนั่นใส่นี่ เทนี่ใส่นั่น เทนั่นใส่นี่ เทนี่ใส่นั่น เบิ่งเหงื่อดิฉันเลยค่ะพี่น้อง ใครสนใจอุดหนุนได้นะคะ น้ำพริกกากหมูแคบหมูดิฉันเฮ็ดเองเลยเด้อพี่น้อง นี่เป็นตาแซ่บ นี่นะคะ ในขณะที่คั่วเล่ไปกระช่างลงโคง โคงลงพาย พายลงป่านะคะ ให้ลูกค้ารัก ให้ลูกค้าหลง ให้ลูกค้าติดนะคะ นี่โชว์กล้องไปหนึ่งแมตช์แบบสับแบบใหม่แบบหวาน แบบนี้ค่ะ กะคนไปนะคะ เบิ่งเหงื่อเด้อพี่น้อง เมื่อยหลายแต่ว่ากะซับเหงื่อตลอดนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาสีสันนะคะ นี่พี่น้อง เฮาก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าติชมยังไงแล้วก็ปรับปรุงมาโดยตลอดนะคะพี่น้อง อยากให้ลองเปิดใจชิมหน่อยนะคะ นี่พี่น้อง น้ำพริกกากหมูแคบหมูนี่ กล่องละ 120 กรัมนะคะ ราคา 100 บาท นี่ค่ะ เจ้าของโลโก้แบรนด์ค่ะ น้องเนย หลังจากเฮ็ดน้ำพริกแล้วนะคะ นี่สิก็อาบน้ำแต่งตัวมาทำก๋วยเตี๋ยวเลอรสนะคะ เพื่อจะทานก๋วยเตี๋ยวเลอรสแบบสับนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเลอรสเส้นเล็ก เขาก็สิมาคนเล่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงสูตรผีบอกนะคะพี่น้อง นี่ใส่เครื่องปรุงเลยใจผิดค่ะ ไปใส่กระเทียมเจียว ก็เลยหยิบเอาอันกะทิค่ะมาใส่ นี่ค่ะพี่น้อง เฮากับคนเล่คนเล่ไป ซ้อมเฮ็ดไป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 นะคะ เพราะเฮาหิวข้าวค่ะ ก็เลยเฮ็ดนี่ โซ่เป็นหนึ่งแมตช์ เส้นเล็กที่เขาคอนเฟิร์มนะคะ ว่าเขาทำเองเป็นเส้นเหนียวนุ่มแบบสับนะคะ แต่ว่าอีฉันก็เชื่ออีหลีค่ะ เพราะอีฉัน ตัวอีฉันเองก็กินเบิดบักหลายห่อแล้ว นี่ค่ะ พอสุกแล้วนะคะ หลังจากคั่วเลลงน้ำทิพย์มาระยะเวลาเกือบ 300 ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้หน้าตาของก๋วยเตี๋ยว เฮาก็มากินกับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกกากหมูแคบหมูเด็กอ้วนปากมันนะคะ นี่แข้วแตกเบิดพี่น้อง กรอบหลาย อ้าย ดิฉันว่าอีหลีเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยลองชิมก๋วยเตี๋ยวเลอรสต้องได้ชิมนะ แล้วคุณจะติดใจและจะหลงรักไม่อยากไปกินข้างนอกเลย มันเลอรสสมซื่ออีหลีพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเลอรสมันแซ่บมันยั่วมันจริงๆพี่น้อง บ่รู้สิว่าจังไหนนะคะ นอกจากบอกพี่น้องแค่ว่าต้องลองและนี่ก็น้ำพริกกากหมูค่ะ ของดิฉันเองค่ะพี่น้อง เฮาก็มากินโชว์นะคะ แต่ว่าในการกินของเฮาเฮาก็สิบ่ได้เว้าหยังนะคะ เพราะว่าเฮาปิดเสียงไว้ เพราะว่าในคลิปนั้นเฮาเว้าพื้นคน นี่ค่ะก็ให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาของดิฉันเลยนะคะ ว่าแซ่บส่ำใดก๋วยเตี๋ยวเลอรสรสชาติเลอรสจริง ๆ พี่น้อง มันแบบ มันครบรสเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ตรงสูตร แบบเป๊ะแบบฉ่ำแบบ นี่ดิฉันก็กินไปนะคะสวบไปนะคะ โอ้ยนางว่าพื้นคนไปกินไปจะมันแซ่บจะมันม่วนไก่สิเบิร์นเลยนะคะ นี่ดิฉันก็กินแก้มผักแบบสับพร้อมกับกินน้ำพริกนะคะโอ้ยจะมันแซ่บจะมัน บางคนอาจจะมองว่าหนึ่งห่อมันได้น้อยนะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันได้เยอะมากเอาจะเบิ่งเบิ่งจากการที่คอยกินโลดพี่น้องเอาบ่ได้ว่าแม่นใส่เวลาคราวเดียวเด้อตอนอยู่ในห่อน่ะคือจังหน่อยแต่ว่าต้มแล้วๆได้บักหลาย นี่ดิฉันก็ส่วนเลยอ๋อแซ่บอ๋อ กินแก้มผักกินแก้มน้ำพริกโอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะก๋วยเตี๋ยว นี่พี่น้องเขาก็หาแนวกินไปเรื่อยนะคะละล่าสุดก็ไปได้ไข่ต้ม โอ้ยมันสิบ่อ้วนไปได้จังได้พี่น้อง นี่ค่ะ โมไข่ต้มข้าวบักไงน้ำพริกกากหมูและไข่ต้มนะคะ น้ำพริกกากหมูกันเลิศแฮง ฝากติดตามแล้วก็ฝากอุดหนุนในด้วยพี่น้อง บ๊ายบาย บ่อยากเว้าหลายยายห่าง พี่น้องทั้งกินไปร้องเพลงไปเว้าพื้นก้นไปมันจะไม่มีความสุข นี่ค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเลอรสของเรานะคะ กินแก้มผักแก้มไข่ต้ม กินแก้มน้ำพริกแคบหมูกากหมูนะคะเฮ้ยจะมันแซ่บนี่แหละสวรรค์ของคนอ้วนพี่น้องเขาว่า แนะนำให้ลองนะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเลอรสและน้ำพริกกากหมูแคบหมูของเด็กอ้วนปากมันผู้ใดสนใจนะคะ มีเบอร์ติดต่อแล้วก็มีเพจนะคะ เพจเฮาสิชื่อว่าลูกพีชสินค้าตามกระแสนะคะเฮาสิขายสินค้าหลายอย่างเลยนะคะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ฝากติดตามได้ด้วยพี่น้อง ส่วนใหญ่จะเป็นของที่ดิฉันใช้เองนะคะ และดิฉันก็จะเอามาขายนะคะ เพราะว่ามันเริ่มมันสับนี่พี่น้อง กินไปเฮาก็เต้นไปเว้าพื้นคนไปเฮาก็กินไปบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะความสุขของเฮาการใช้ชีวิตแบบบ้านๆของเฮานะคะ สถานที่ที่เราใช้ทานในวันนี้ก็คือถาวรซีฟู้ดนะคะ ก็คือร้านเจ๊ก้อยเจ๊ก้อยเจ๊ก้อยของเรานั่นเองนะคะ ผู้สนับสนุนหลักไข่ต้มนะคะแซ่บหลายพี่น้อง ขอฝากอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยทานน้ำพริกกากหมูแคบหมู เด็กอ้วนปากมันแนะนำให้ลองนะคะ แล้วก็ฝากในเด้อก๋วยเตี๋ยวเรือรสจ้าถ้าบ่แซ่บเขาเบิร์เลอรส